สวัสดีท่านผู้ชม ท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมจีจีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแคสเกมนะครับ เกมชื่อว่าไม่รู้อะ แต่ผมก็เทพอยู่ ใช่ผมเทพอยู่ แป๊บแป๊บผมขอนี่แป๊บนึงครับ โอเค โอเค มาละ มันจะอาจแหลกๆนิดนึงนะครับ พอดีเกมมันแหลกอะครับ ผมจะมานี้ทดลอง หวัดดี เจ้า ข้าวโพด อ่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าบอกแล้วบอกแล้วฮะ มันจะอาจแหลกๆนิดนึงนะครับ คอมเอ้ยตัวสับผมมันกาก กากตดมากเลยครับ ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมไหนบอกมานะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ โรบอกเดี๋ยวผมจำรหัสไม่ได้ นี่ ไดโตเจนเหลว เดี๋ยวผมมาทดลองให้ดูนะ นี่แบบมนุษย์แตงโมอันนี้แตงโมนะครับ นี่คือระเบิด ที่กาก กากตดมาก เอาผมเผลอลบโอ้ไม่นะ โอเคไม่เอา มามามา นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เออนี่ประมาณนี้ครับ ถ้าถ้าเรากดรัวๆก็ประมาณแล้วไปแล้วแป๊บ นะครับ นี่นี่ มันกดเสกรัวๆไม่ได้ครับ ผมลองหาข้อมูลมาแล้วว่า มันกดเสกแบบไม่ได้อะครับ โอ้มเป็นไงเป็นไงครับเพื่อน นี่ นี่ กลางตรงนี้เลย อืม แบบจัดจัด เอาอันนี้คือมันตุ๊ดแตงโมนะครับ อาจจะพูดไม่ชัดหน่อย ดูมไม่เป็นอะไรเลย เดี๋ยวผมเอายามาก่อน โอเค อืม เอายามา ใช่ ทำไมเนี่ย ไม่ได้เลย ต้องเอาระเบิดมา นี่ก็คือ เอ่อ โอ๊ยติดลิขสิทธิ์ ไอ้เปรต โอ้ยแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคโอเค ผมปิดเน็ตก่อนนะครับ โอเคโอเคมาละ แต่มันก็มีโฆษณาอยู่นี่หว่า ไม่ ปิดก็ไม่มีผลอะไรครับ เฮ้ยอย่างเนี้ย นี่ เข็มออกไปก่อน นี่อันนี้ติดนึบไป ดูอืมเน้นเน้นติดไฟด้วย ดับดับก่อน คิด อ้าว ผมลบก่อน ผมขอเตรียมของก่อนนะครับ อันนี้คือมนุษย์ฟักทองกับอันนี้คือ ข้าวโพดนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ C O R N นะครับเนี่ย ใช่ มาระเบิดกัน นี่นี่อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย ระเบิดแฟลช มันจะดับมันจะดับยาวเลยแป๊บ นี่ เอาเข้าไป เข้าไปเอื้อนี่ ตายเลยนะครับ นี่คือตายเลยนะครับ ใช่อันนี้มันคือตายเลย คนสงสัยอันนี้คืออะไรตรงอันนี้ อันนี้คือชุดเกราะนะครับ อันนี้เครื่องหมายงงนี่มันคือของตกแต่งครับ โอเค ระเบิดต่อไป ต้องฉีดก่อนครับ ลุกมาสักที ระเบิดอันนี้อันตรายมากครับ ติดไฟด้วย เนี่ยเนี่ย มันคือ ซี โฟร์ ครับ อันที่สี่ อันที่สี่ โอ้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับคือแก <laughs> แกแกมัน <laughs> ขอซูมก่อน ว่ามันอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ดับก่อน อุ้ยซูม ซูมเกินไป ดับก่อน ดับก่อน เดี๋ยวจะลามไปกว่านี้ ไหนๆก็ละ อันนี้คือปืนไฟนะครับ เออ มันอาจจะแรงไปนิดนึง ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับ ผมได้ ใส่หูฟังนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงผม หรือได้ยินนิดนึงนะครับ ผมจะพูดได้ดังกว่านี้ครับ โอเค พอพอพอ เดี๋ยวใครอยากเล่น เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าการดาวน์โหลดยังไง เอ้ยไม่ใช่ สอนติดตั้ง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่สอนติดตั้ง เฮ้ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวปืน นะครับ นี่ นี่ เมื่อไหร่ นี่ อันนี้ก็คือ ดูนะครับ อืม เต็มเต็ม นี่ไม่รู้ทำอะไรได้ มันก็ระเบิดปกตินะครับ ผมจะเงียบแล้วอันนี้นะครับ อาจจะมีเสียงเล็กลอดไกลมานะครับ เดี๋ยวผมค่อยยิงหนังกระติกยิงมันนะครับ จอจะดับ เพื่อน นี่ แกใส่ไม่ได้ โอ้ยแบตหมด แป๊บแป๊บขอผมอ่ะแป๊บนึงนะครับ ผมขอปิดตัวลงแค่นี้นะครับ โอเค